วิธีการเอาลิงก์สมัครของเราให้กับคนที่สนใจสมัครต่อทำยังไง เรามาดูกันนะครับ วิธีการแรกก็คือเข้าเว็บไซต์ selection to you dot com นะครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้ว เราก็จะเจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ขีดสามขีดด้านซ้ายบนนะครับ ผมคลิกไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอเมนูกระเป๋าเงินนะครับ ให้เราคลิกตรงเมนูกระเป๋าเงินหนึ่งทีนะครับผม พอเราคลิกมาแล้วนะครับ ให้เราไปตรงกลางครับผมล่างๆนิดนึง เราจะเจอกับคำว่าลิงก์แนะนำนะครับ ให้เราทำการกดคัดลอกได้เลยนะครับผมตรงปุ่มคัดลอก แล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าคัดลอกเรียบร้อย นั่นหมายความว่าเราคัดลอกลิงก์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับผมไปส่งตามโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในเพจต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ผมจะส่งให้คนนี้นะครับ ส่งเข้าไป แค่นี้ก็จะเป็นการส่งลิงก์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่เขาเห็นลิงก์ คนที่เขาคลิกลิงก์ภายใต้ลิงก์นี้ก็จะมาอยู่ใต้ตัวเราทั้งหมดนะฮะ หรือใครที่อยากจะใช้ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมนะฮะ แล้วเราก็กดที่ คิว อาร์ Code ค้างไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกบันทึกภาพนะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอา คิว อาร์ Code ของเรานะครับ ไปส่งต่อได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ